ติ้งลิงติ้งลิงตะลิงติ้งนะ
เออแม่นเพิ่งว่ะ อุ้ย โน เมื่อกี้นี่คือให้เลยวะ
นอนหลับสบายเลยนี่
อะลิงติงไปไปไป
เอานมให้กินก็ไม่กินติลิงติงต้องหลับ
ลิงติงต่อลิงติงต่อ
อะตะลิงติงลิงตะลิงติง
เอาแห้งๆในลิงติงนั่นก็ได้
ลิงติงลิงตะลิงติงติงติง
ตายแล้วกูเลย
มันกล่อมลูกกล่อมหลานอย่างนี้ ถ้าลูกใครร้องต้องติลิงติงลิงติลิงติงติลิงติงลิงติลิงติงนั่น
ตะลิงติง
มันก็หลับ
เยี่ยวจะออกเลย
ติลิงติงลิงติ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 หลับแล้วนี่นี่นี่
โอ้โห มันรับอีหลีบ่อ่ารับแล้วอีหลีเด้อ
ติลิงติงต้องหลับ
ดูนะ รับจริงๆด้วยค่ะ นั่นนะเออเอา
หลับแล้วติลิงติงติลิงติงเนาะอีนางเนาะ
โอ้เมื่อกี้นี่งี่เง่าวะพอลุกติลิงติงแล้วหลับเลยเว้ย
เออ
แปแบบนี้กูก็บ่ไหวแล้วเฮ้ย
ถ้าลูกใครให้ร้องไห้นะต้องเอามาติลิงติงติลิงติงเออ
เอ้ยมันเป็นบางคนได้นะไม่เวิร์น มันไม่เสมอไปดอก
มันมักเสียงร้องเพลงเด้ออีนี่ค่ะ
อ่า บ่ อีโอปอนี่นะ
อืมเสียงร้องเพลงแล้ว
เออนางโอปอ ติลิงติงลิงติลิงติง ติลิงติงลิงตกจางหางฉันกิงลิง ลิงติลิงติลิงติง
อ่าหลับจ้ะ
รับแล้ว
เนาะอีนางเนาะ
เมื่อกี้ฮอดบ่ได้รับได้บ่ได้พอติลิงติงเลยรับทันทีเลย
กำกระปั้นเดี๋ยวพู
อืมโอ้ยอีนี่นะเก็บเงินอยู่เด้นี่ เอาอีหลี
ไผ่เว้า
แม่นมันบ่แบมือยามนอนนะ
บ่แบมือละอันเก็บเงินอยู่บ่
บ่
เออ
กำมือนะเก็บเงินอยู่คันแบแบบนี้นะ
มันก็เก็บเงินอยู่แล้วมันจะไปเอาผัวฝรั่งยังไง
ใช่เอาผัวฝรั่ง
เอาไปเอาผัวฝรั่ง
โอ้ยไม่ไม่หรอกนะแม่เวิร์น
ฮะ
ตัวขาวๆฝรั่งเขาอยากได้คนดำได้
มันยังจะดำเอาไปตากแดดฝุ่นมัน เกี่ยวข้าว
โอ้ย
แล้วก็มันก็ดำมันก็ได้
แม่นบ่ ดำแล้วก็ตอนที่มันตากแดดด้วยแล้วเลิกตากแดดมันก็ขาวแม่ อืม
ตากแดดแล้วผิวมันก็ดำเหมือนเรานี่แหละนี่นี่เราก็ยังดำ
แม่กับลูกนอนข้างล่างบ่ บ่น้ำใบเวิร์น
เหรอ
แม่กับลูกนอนข้างล่างบ่
นอนข้างล่าง
เอออันนั้นเปมันบ่
อืม นอนอู้ละอันนั้นจ้ะ
อ๋อ อืม
เนาะเนาะเนาะ
รับแล้ว
หลายล้านปานนี้ ที่เบิ้นก้อยนอนบ่นอนได
บ่
อืม
โอ้มันไห้ไหมกลางคืน
หัวนะ ร้องอยู่
โอ้
มันก็ให้อยู่เป็นเวลาหน่อยนางเนาะ
<laughs> ลองอยู่ มันก็ไห้อยู่
ให้เป็นเวลาเด้อ
คบแค่อ่อนบ่ เจ้าคบแค่อ่อนบ่นะไม่เวิร์น
โอเคอ่อน
กบแค่อ่อนเนาะ ติลิงติงหล่นหลับทันทีเลย โอ้ยแต่แม่นเพื่อนอยากติลิงติง เอ้ยอีนางโอปอเอ้ย
ติลิงติง
อืม
หลับแล้ว
สิบปีที่ผ่านมาโตขึ้นมามาเบิ่งคลิปยายเด้อ เหมือนยายถ่ายบุญรอดมันจะเด้งขึ้นมาเลยได้เออทุกอ่ากวบปีแล้วมันก็เด้งขึ้นมา
เออ อันนี้อีกสอง เออ
เด้งขึ้นมาให้เราให้เฮาลูกเบิ่ง
อืม
โอ้ รถบ้านกกอกมีแต่คนรวยเว้ย มีแต่รถตลามาสร้าง
อืม มีแต่คนรวย
มีแต่คนรวย นกเขามันห้องอยู่ใจฮึ
เงินคุณหมอตุ้ย
เงินเชยโยบ่
เงินหมอตุ้ยเด็ก
อืม ตีลิงติงเมื่อกันเด้อตีลิงติงเอ้ย ตีลิงติงเมื่อกันเด้อ
จ้า
เอามันไปนอนในอู่มึงนู้นใช่ปะเนี่ย
ขอบคุณป้ารองมากๆ
ที่มาตีลิงติงใช่ไหม ที่มาช่วยตีลิงติงใช่ไหม
อยู่ในอู่ก็นอนเออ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 แล้วหน่อยหน่อยเนาะ
เออ อยู่ในอู่ก็ต้องกอมกอมมันว่าอื้ออื้อบ่นะไม่เวิน พรคือมาค่ำแท้ ฮะ
เราก็ร้องเพลงว่าอยู่ในอู่
เจ้าแสดงว่ามันอยากฟังเพลง
แม่ไปให้หมกไก่หมกไข่มาหา แม่ไปหน้าหมกปลามาตอนแม่เลี้ยงมอนลูกกินดักแด้ <laughs> แม่เลี้ยงมอนกับลูกกินดักแด้ก็เอ้เอ้
<laughs>
หน่อยหน่อย
โอ้ย รถบักเหี่ยวบ่อันนั้นนะ
หลายหนูป้าลอง
โอ้รถบักเหี่ยวนี่ โอ้บักโดมบักพ่อมันวะ
บอกร่างมาจะเบิ่งเอา
ฮะ
อีออกเปล่าให้กูกินเบียร์แน่ มึงได้พวกฝรั่งมา
โอ้บอกว่าแล้วเพิ่ง
ให้กูกินเบียร์แน่ กินละปลาลองกันเนาะ
เอาบักอึ้งเลยวะอันนั้นนะ
ให้กินละหน่อย
ช่างดำ
อ่ะปลาลองมากินล่ะ
อืม ช่างดำมันนะ
ให้กินเด้อปลาลองเด้อ
ถึงถึงตอนนั้นป้าลองก็แก่แล้วคงไม่ได้กิน อายุแปดสิบแล้วหรือไม่งั้นก็ไปขายถ่านแล้ว
ป้า โตเร็วนะจ๊ะ
เออคอยนี้แล้วมันจะเท่าไหม
โอ้เจ้าก็ได้แก่แล้ว
คอยก็เท่าแล้วเนาะ
ไปไหนไม่เป็น
ไปไหนมาเป็นแล้วจะมากินเบียร์แล้วมันจะล่มทับสันเด้ ดอกอันนี้มันยังบ่บานเนาะนะไม่เวิร์น นี่เนาะ ไม่เวิร์น ดอกอันนี้มันยังไม่บาน ดอกฮ้อนไก่บ่ แมนอยู่ มันยังบ่ใหญ่บ่ เขาเรียกดอกฮ้อนไก่นะนี่มันมันเหมือนฮ้อนไก่เด้ เห็นไหมเนี่ย มันเหมือนฮ้อนไก่อกอีโอนโอกนี่เห็นไหมเหมือนฮ้อนไก่จริงๆด้วยนะ ดอกฮ้อนไก่เด้อ จะไปปลูกที่บ้าน อันนี้ดอกฮ้อนไก่น้อย ดอกฮ้อนไก่ใหญ่ สวยมาก ใครเคยเห็นไหมอยู่กรุงเทพบ่มีดอก บ่ค่อยมีเด้ออยู่กรุงเทพนั่นแหละ ดอกหอนไก่ ฝนตก นี่ภูเหล็กไฟค่ะ ภูเหล็กไฟของเรา นี่เฮือนเพื่อนแย้มก้อย มันนอนบ่ สงสัยมันนอนอยู่ ท่ามกลางสายฝน สายฝน หล่นลง ไปตึกปลาบ่แม่แหลมน่ะ บ่พ่อพ่อแบมพ่อพ่อแพม นอนบ่ แหลมไปที่เลย นอนทางเทิงผู้ โอ้ได้บรรยากาศแท้วะ บ้านบ่าวถิ่น สองหลัง รวย นะ อีไพ่ไปเชลอ ไพ่ไปยามปลา ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดจับตะไคร้ให้คุณยายด้วยเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย